ล่าสุดทางประกันสังคมนะครับได้มีการเลื่อนวันยื่นทบทวนสิทธิ์มาเร็วขึ้นจากเดิมที่กำหนดเอาไว้15กันยายนเป็นต้นไปก็เลื่อนมาตั้งแต่วันที่1กันยายนถึง30กันยายน2564นี้นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33 39 40ที่เป็นสถานะผู้ประกันตนอยู่แล้วนะยื่นเรื่องลงทะเบียนจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ได้รับเงินเยียวยาถ้าท่านคิดว่าเฮ้ยท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาก็สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับผ่าน2ช่องทางโทรไปที่1506นะครับหรือไปที่สำนักงานประกันสังคมนะหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนเลขบัตรประจำตัวประชาชนเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบให้นะครับว่าทำไมท่านถึงไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ สำหรับใครที่จะยื่นนะครับก็รอได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่1ถึง30กันยายนส่วนวันจ่ายเงินนะครับว่าจะจ่ายเงินได้เมื่อไหร่หลังจากยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับเดี๋ยวรอทางประกันสังคมแจ้งมาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะสามารถจ่ายได้ภายในเดือนกันยายนไหมหรือว่าจะต้องเดือนถัดไปนะครับเดี๋ยวยังไงรอระบุวันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นนะฮะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่1ถึง30กันยายนนี้นะครับ